ไปกันที่เรื่องของศาลโลกก่อนนะครับที่วันนี้ได้มีการรับคำร้องของกัมพูชาที่มีการยื่นคำร้องขอให้มีการตีความคำพิพากษากรณีปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้า พร้อมทั้งออกมาตรการคุ้มครองชั่วคราวนะครับที่ให้ทั้งไทยและกัมพูชาถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาทและทั้งสองประเทศนั้นจะต้องไม่กระทำการใดๆที่จะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นอีกครับ ภายหลังจากที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับในการพิจารณากรณีที่กัมพูชายื่นคำร้องขอให้ออกมาตรการคุ้มครองชั่วคราวให้ไทยถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทโดยรอบปราสาทพระวิหาร ศาลได้มีมติ สิบเอ็ดต่อห้า ครับให้ทั้งสองฝ่ายถอนทหารออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหารเพื่อให้เป็นเขตปลอดทหารในพื้นที่ สี่ จุดซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ไทยและกัมพูชาต้องปฏิบัติร่วมกันเพื่อให้เกิดสันติภาพเพราะหากไม่ออกมาตรการดังกล่าวก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ นอกจากนั้นแล้วศาลยังได้มีมติ สิบห้าต่อหนึ่ง ระบุว่าไทยต้องไม่ขัดขวางเส้นทางการเข้าออกตัวปราสาทพระวิหารรวมทั้งไม่ขัดขวางเส้นทางการส่งกำลังบำรุงไปยังพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่ รวมทั้งให้ไทยและกัมพูชารายงานการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวต่อศาลโลกเป็นระยะด้วย นอกจากนี้ศาลยังสั่งให้ไทยและกัมพูชายอมให้เจ้าหน้าที่สังเกตการจากอาเซียนเข้าไปสังเกตพื้นที่ที่เกิดปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวด้วยนะครับ ในขณะที่นายกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่เดินทางไปฟังการพิจารณาในวันนี้ก็จะมีการแถลงผ่านทางโทรศัพท์นะครับมาที่กระทรวงการต่างประเทศส่วนนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้นัดสื่อมวลชนที่จะแถลงข่าวในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ค่ะ และก็ภายหลังจากมีคำสั่งของศาลนะคะเบื้องต้นนายกสิทธิ์ ภิรมย์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่กรุงเฮกค่ะ บอกว่าเบื้องต้นที่ศาลสั่งให้ไทยและกัมพูชาถอนทหารทั้งคู่ ตรงกับความคาดหวังที่ตั้งไว้แต่แรกอยู่แล้วค่ะ โดยแผนที่ที่ศาลโลกให้ไทยและกัมพูชาถอนทหารนั้นเล็กกว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร แต่อยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าเขตปลอดทหารนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อคำร้องที่กัมพูชาขอให้ศาลตีความคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า ใหม่ และการที่ศาลสั่งให้ไทยกัมพูชาร่วมมือกันดำเนินการต่อในอาเซียนนั้น ไทยมีความยินดีค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นไทยสนับสนุนกลไกทวิภาคีอยู่แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ package solution ที่ ที่เคยเสนอหลังการประชุมอาเซียนครั้งที่แล้ว คงจะหมดสภาพไปโดยปริยาย และต้องยึดคำสั่งศาลโลกเป็นหลัก ทั้งนี้จะเร่งหารือกับนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนำคำสั่งของศาลโลกเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี พร้อมกับเร่งพูดคุยในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี โดยเร็วด้วยค่ะ
ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นก็บอกว่าต้องยึดคำสั่งของศาลโลกเป็นหลักนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีรายงานว่าได้มีการต่อสายพูดคุยกันนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็จะมีการหารือกับทางฝ่ายความมั่นคงเกี่ยวกับ มาตรการคุ้มครองชั่วคราวของศาลโลกที่ออกมาด้วยนะครับว่าจะมีการปฏิบัติตามหรือไม่อย่างไร